คู่เอกของ EP ที่100และสตรีมสดแบทโรยอลัมเบิลหญิงสามสิบคนใครชนะจะได้ไปจริงแชมในสึกเละสัตร์มีเนียน With both feet landing on the floor, the last in the ring will be declared the Royal Rumble winner and will advance to the main event of WrestleMania. <laughs> A six-time champion. I sometimes question the fact that she's friends with Alexa Bliss. But despite that fact, she's a legend. Cole, it sounds to me like maybe you're a little bit jealous that Mickey gets to spend time with the goddess and you're not even allowed to look in her general direction. Maybe. You too, Michael? Mickey James, a, also a talented country singer. Nikki James, talented in the ring, talented behind the microphone. Byron, one of these days you'll find something you're good at in life. Maybe not. And from Calgary. Alberta, Alberta, Canada, Canada. Canada. I do it, wow. Product of the Hart Family Dungeon carrying on the legacy of the legendary Hart family in sports entertainment. Natalia always ready to handle things inside the ring. Yeah, the daughter of Jim the Animal Knight the niece of WWE Hall of Famer, Brett the Hitman Hart. Got the power of her father and the finesse of her uncle. Maybe the most respected superstar in the entire women's division. Kinging it off here with the first team of combatants. It's going to be a lifetime if these competitors expect to still be in there at the end of this one. Look at this. อาทายาดิ้นลุกคนที่3ครับใสมาเอามิกกี้เจมส์ snap ซูเพกได้คนที่สามครับรอรโอ้อโหหญิงแกร่งเฟอร์ซี่ตบล่วงมาแล้วมิกกี้เจมโดนเฟอร์ซี่ครับจับแบทซูเพก เดินมาหามิกกี้เจมมิกกี้เจมเตะมิกกี้ฟันศอกคราบแทงเข่าเซนาทายาเอาไม้เล็กซีครับมาไวมากไมเล็กซีโ,<ฮ>โอ้โหเคอร์ลิซ่าแมมุต มาถึงหวัวปวดหัว,วเลยเจยโดนหวัวรับประทานจีหัวมีเกมฟาดเลยเ,เพอร์ซีโดนนาพยาโดนปั๊มแล้วเอาสู้แล้วเพอร์ซีหญิงแกร่งเอาไม้เลขห้าครับนิกกี้เบลลา ปิวเลยเพอร์ซีเจอแมวมดเข้าไปนิกกี้มาเล่นงานเพอร์ซีครับเพอร์ซี่ผักออกเพอร์ซี่จับอุ้มเลยสายเป็นฟอลลเวสแลมอ้าวหมายเลขหกครับ โอ้โหมาเล็กคเอ้าเมอร์ซี่ครับโอโ้ยโิงกแกล้งไปแล้วโดนแม่มดโคสไลน์ไปซะแล้วครับโอ้คนแรกของแมตเลยเอาแนตตี้แนตตี้ตามไปครับโอ้โหโดนนิกกี้เข่าใส่นิกกี้ครับ นิกกี้เองเอสโคตรลน์นิกก oh, ี้เจมตกไปแล้วชื่อยากยาวหมายเลขเจ็ดโอ้น้องกระต่ายครับบักมีนิกกี้สองคนเรียกไงวะเนี่ยเอานิกกี้ลากคอนิกกี้ดีดพิกกี้กระเด็นใส่แล้วครับนิกกี้ อย่างเ,เบลล่าดิโกสอ๋อนิกกี้ต่อยเบลล่าแล้วเอะจับเบลล่ามาบัคเป็นเอาโอ้ยเลื้อยได้ครับนิกกี้นิกกี้กเบล,ลเอล่าออกไปเล็กแฝงเขเลซี่แว่นจับเน็กเบเกอร์นิกกี้นิกกี้เลซี่เข่าใส่นิกนกี้ เตะใส่แล้วก็เตะเต็มอ,อ,อกนิกกี้เลยครับเจ้แหวนส่นบักเป็นงัดกับงัดใส่แม่มดหมายเลขเก้าครับใครจะมาโอ้โหระดับตำนานทิสตาตหมายเลขเก้า คาริซ่าครับรอปิดบัญชีก,กระต่ายไส่เข้าไปแล้วจับขึ้นบาร์แล้วครับเราทิ้งเลยเรียบร้อยบัตรเอานิกกี้โดลลาครับไปแล้วเอานิกกี้คนจะไปไหมนิกกี้เอเอสเอสเอาไปไปครับ เอาแต่บักไปแทนฟิวเลยโดนต่อยหมายเลขสิบเพอร์ลีโนแลนด์เอเชื่อแล้วครับเทอ,อร์ิซาเพอร์ลีขึ้นมาเหงาเลยไม่มีคู่ได้คู่แล้วเหมือนจะได้คู่ครับเจอก,กันนิคี นิกกี้หกักคออาคนต่อไปครัวนีแวนเราจับเทอร์ิซ่ายกหมายเลข11บเอ็ดอเล็กซาบิสจอร์มานบิ โอ้ว yeah, ิ่งหาใครครับเจอทิดก่อนถึงจับยกกันแล้วครับไปหลือเหรอาทิดเธอลิซ่าโคไลน์เจแหวนไปแทนครับไปดูอีกฝั่งตกไปซะแล้วเอาทิดจับเอาโดนสอกบิดเอาไม้เลขสิบสอง แป๊บแป๊บมาแป๊บแป๊บมาอันดัสิบสองบิลลี่เคนิกกี้โดนกระตุกกระเชืออไปอาลิซ่าครับโคตไลนยใส่เทอร์ลิซ่าเอาเทอร์ลิซ่าเหนียวพลังแม่มด ไม่ไปเอาที่สครับยกใส่เพอร์ลี่แต่นิกกี้เอเอสไปแล้วทีมยาวไปแล้วสบายแอดมินโอ้โหหมายเลขสิบสามมิสจีมาถึงเล่นงานเ็จแม่มดก่อนมี จากแม่มดแล้วครับเพอร์ลี่โยนอล็กซาบิดต่อยใส่ไปไหมครับไปแล้วครับโอ้โหโ,โดนหมัดรัวๆเอาฝั่งนั้นใครตกไปครับดูไม่ทัน๋อแม่มดครับออกไปแล้ว เอาหมายเลข14เอมเบอร์มูนเอาเกี่ยวคอลัวๆเจับเพอร์ลี่ครับเอมเบอร์มูนจับยกแล้วเกี่ยออกตัวรี่เกาะเหนียวเลยมิตจีมาเห็นพอดีครับมาช่วยโอ้โห เฮอรี่สวยแล้วไปไหมครับเอาไม่ไปครับต่อยเอาแต่ฟังนี้ครับไทรใครตกไปเลยออาที่สตาร์ทัสครับน่าจะโดนบิลลิกเหตเล่นงานเอามิตี้โอ้โหสปริงบอดจับกบไม่โดนใครเอาไมาเล็กต่อไปครับ หมายเลขสิบห้าโอโ้โหนี่ก็ทำนานเห<ร>มือนกันลิต้าครับเอา้ามิจีกับบิลลิเครวมพลังครับจกเพอร์ลี่เพอร์ลี่ไม่ยอมเอาลิตา้าเข้ามาโดนเอ็มเบอร์มูนเล่นงานเลยโดน,นเข่าเต็มหน้า อ๋อไมยเล็กต่อไปครับแป,ป๊บแป,ป๊บมาแล้วมิดจีเล่นงานเอเบอร์มูนไมยเล็กสิบหกเพลตันร้อยโอ้โหมาช่วยยูริเคหรือเปล่าผู้หูกันากมาถึงเก็กก่อนนะเอามิดจีตกไปแล้วครับโซนมิตา้ากระตุกเชือก เพอร์ลี่ครับเอาเพอร์ลี่ไปครับโดนเทตันเทตันลอยจับเสยเหลือสี่คนเอาคนต่อไปต่อเข้ามาเลยครับอืมไม่เสียเวลาหมายเลขสิบเจ็ดเป็นไอวอรี่คนนี้ก็ตำนานเหมือนกันรุนใหญ่อยากร่วมด้วย มาทักทายรุ่นน้องครับา,จาเจอเอมเบอร์มูลจับฟอลเวสแลมก่อนนี่ตอนรับรุ่นพี่เอาอไอคอคอนครก็เล่นกันเองครับละจับเปตันโยรับบิลลี่ไม่ไปครับเปตันเอาคนต่อไปครับหมายเลข18เดน่าบลู <laughs> Things starting to go the other way for her. She's so going to need to find a way to mount an off. She's been tempted with the force they win you. When you compete in a Royal Rumble match, you have to expect that the UK has her down. At the 2017 Royal Rumble, Byron, you spoke about this. <laughs> There's an eyewall leap. There's a display by the WWE Superstar. I want to win the Royal Rumble. I want to win tickets to WrestleMania. Number 19. Oh, my. This is county. Tight up. Lita looking a little drained now. หมายเลขส i อากิระส่งมาจากญี่ปุ่นเดน่าครับโดนขาดขือนตอนนี้บนเวทีนี7เจคนนะครับ ดล,ลิตาจับคู่เพลงไปเอาคนต่อไปครับหมายเลขยี่สิบอาซูกะครับโอโ้โหมาจากญี่ปุ่นอีกแล้วสองคนติดเลย มาถึงครับเอาลีตตาครับตกไปแล้วโดนยูลิเคโคสไลน์เอายูลิเคไปเหมือนกันครับเดน่าบุกโอ้โหความโหดเลยเอมเบอร์มูนฟันสอกเลยอาสุตะ ปูแข่งเก่านี่โอ้ยแบ็คคิกไปแล้วครับอาชิล่ามาช่วยเดน่าบุกเจอกับไอวอรี่อาสุขาจองเพนตน้อ,อยกลับมาโอ้โหตีลังกาได้เอเมเบอร์มูนครับดับอาชิลา่ายกเสิร์ฟเสิร์ต่อสไปยังไม่ตก ปุ๊บไว้ก่อนรอดส่วนได้หน้าบูครกบจับไอวอรี่ยกแล้วจับขึ้นแทนแล้วตกหรือเปล่าแต่โย่ออกไปไหมเอมเบอร์ก็ยกอาชิละเอ้าฝั่งนั้นไม่ไปครับไอวอรี่รอดอาชิละครับเอ้าไม่ยอมเหมือนกัน พิกกันไปพิกกันมาตอนนี้เอาเดนาบุกครับโอ้โยตกไปแล้วโดนไอวอรี่โคสไลน์ส่วนเอมเบอร์มูลโดนอาชิลายกอาสุกาะพลาดเชือกอยู่ไอวอรี่มาเอาเอมเบอร์มูลไปแล้วครับโดนอาชิลาโยนออกไปเอาคนต่อไปมาต่อเลยมาเติมเอาอาสุกากะครับ ดนเทตันลอยเกี่ยวคอตกเลยหมายเลขยี่สิบเอ็ดแจ็คเกอรีนพึงได้แชมป์ทัดทีมบัดหมาด<ป>อาชิระเล่นงานใส่ไอวอรี่ด้วยท่าไม้ตายนอนเลยป้าเทตันเล่นงานใส่แจ็คเกอรีนครับจับย,ยก ส่วนอาคิลาครับจับพ <22. S 1> วเวอร์บอมอโอ,โโอ,โโอโ้โหทรงไอวอรี่จับไปเลยครับหมายเลขี่ส2บแม่ทัพแอนนาพึ่งเสียแชมป์ทัชทีมไปโอ้โห,โหเป็นดับเบิลเอ้ยไม่ใช่ดับเบิลนี่เป็น ซูปเปอร์เจอเมนซูเพะครับเมื่อก,ะะกี้เอาโดนจับโยกแล้วอาชระแจ็กกรลีนดับเซ่อยเอาไว้ยันเลยเอาคนต่อไปครับเป็นใครหมายเลข23มมาเซลาาล่าอลิซานเดอร์โอสาวสวยมาแล้ว ท่านแม่ทับจับแจ็กเกอรีนหักคอออกมาถึงกระเทือใใจเพตันรอยอ์เพตันขัดหืวแล้วจับลากคอมาพิงออจับโยกครับมาเซล่าจะไปหรือเปล่าพุ่งมาเอไม่ไปครับจะรีบไปไหน เอาคนต่อไปครับเอาใครตกครับหมายเลขยี่สิบเป็นลิปมอร์แกนนะแต่เมื่อกี้ใครตกครับขอด่วนรอเขาลุกขึ้นมาก่อนภาพเกิดขึ้นไวมอ๋อเป็นเฮต้าลอยนะตกไปเฉยเลยอยากดวดเร็วดูแทบไม่ทันโอ้ ลิฟครับจับอากิลายกเสยออกไปเขายั่งครับคนต่อไปหมายเลขยี่สิบห้าเบคกิลินเดอะแมนเอาเดอะแมนครับมาเล่นลิฟท์ก่อนเลยอย่างกับเรื่องจริงตอนนี Gym. ้สองคนนี้ก็มี เรียกว่าสตอรีร่กันอยู่แม่พอดีอะไรเช่นนี้เอาหมายเลข26ครับตอ่อเลยายเลยโอ้โหเป็นลาาน่าครับหมายเลข26่บเอามาเซลลาครับโดดเกี่ยวคอตกเวทีไปแล้ว โดนอาคิละจัดการมาไม่นานตกแล้วตอนนี้บนเวทีนี้คนแต่ยังไม่ครบนะครับส่วนแมททัพแอนนาโอ้ยเล่นงา,านลาน่าแล้วลาน,น่านี่ก็พึ่งมาเอาวคนต่อไปครับ หมายเลข27เอาเบกกี้โอไม่ไปโอ้โหหมายเลข27ครับเซลีนาส่สวนลิฟเล่นงานอัคิลาตกไปแล้วโอ้เซลีนามาล่างผีแล้วโอ้ยผูห,ห,หูมาล่างคนเอา้าลิฟตกไปแล้วครับโดนแม่ทัพแอนนา เซรีนาเจอกับเบกกี้แม่ทับแอนนาเจอบแจ็คเกลินเซรีนานี่ยำเบกกี้ใหญ่เลยลิฟเดินคอตกขบ้านครับตกรอบตามอารคิลาเดินยต่อแถวตามเลยเป็นระเบียบเงียบร้อย หมายเลข28แรับเปี่ยนกล้าไปแล oh, ป้วใครจะครบ30คนแล้วใครชนะได้ชิงแชมป์ในศึกใหญ่ที่สุดโอ้โหเป็นเกียรติชีวิตตัวเองเป็นโมเมนตท์ที่ยอดเยี่ยมเลยบเบ็กี้ครับโอ้โคตรลายแจค็คเกอรลนไปแล้ว เอาส่วนบีแอนกาครับเฮ้ยพึ่งมาโอ้ยไปเลยโดนโชกสแลมโดนออกจากเส้นสามเลยมาแป๊บเดียวเอาไม้เลขที่สิบเก้าครับลองสุดท้ายแล้วโอ้โหเป็นซาชาแบง แม่ทัพเจอเซรีนาเอาเซรีนา,าขักคอซะเลยเอาซาชาเจอเซรีนาครับ่อนเลี้ยงซาชาับเซรีนาออต่อไปหนึ่งทางดับมาลสัสเล็กสวี และคนที่ Five, oh ho, 30ครับจะเป็นใครได้เสียบมากโอ้หมายเลข30ครับมอนิกาเรนเจอร์ตัวดุเลยมาถึงยันใส่จ่าเา็แบงค์แม่ทัพครับกับเซรีน่าโอ้โหช่วยกันยัน จำจำใส่เบกกี้เบกกี้เกาะไว้น่นเอาไปออกลอยออกอดตัวตอนนี้เหลือ5้าคนสุดท้ายเบกกี้ดีๆีทีใส่แม่ครับยิงออกไปแล้ว เซรีนา่ายังซาชาโจนสอบสาชาสู้เบกกี้เจอโมนิกา้าจับซาแลมเอาแขนคาดเชือกไปคาดหลังเอาโมจับซาชาแบงกบ์จับเซรีน่ายกฝั่งนี้โมนิก้ายกเบกกี้มาใครจะไปกัน บางไหนจะหลนเอาเบกกี้หลนครับโอ้ยโอลิก้าจัดการไป,กไปแล้วเอมาจัดการแม่ทัพรีเวิร์สเป็นซูเพกแทนเหลือสี่คนสุดท้ายโอลิก้าเจอแม่ทัพแคนนาโดนอยู่แกนซีมีเลย สาชาเวียงเวียงเซรีนาไว้ครับแม่ทัพตามมาดูจ้าอิงโหทิ้งดิงเอาโมนิกาครับตอบไปแล้วเฮ้ยไหนบอกว่าได้เปรียบเลยใสแล้วครับสาชาบใส่เป็นแป้งรับใส่แม่ทัพแอนนาเล่นงานแม่ทัพก่อนเลย เซรีน mm ่า hmm. ย oh, no, no. uh ืน oh. ด oh, oh. oh, ูคร no, oh, ับแม่ทับโดนเล่นงานที่แขนโอ้ยเอาเซรีน่าตากคอซาชาแบงพิงกระเชือกโอ้โหขีบพอแล้วครับแล้วยกสูงสูงโอ้โหไปแล้วซาชา เหลือเซรีน่ากับแม่ทัพครับโอ้ยใครจะชนะตอนนี้แลกหมัดกันก่อนซาชาเซงงรับดูจากปาติจีดีจียาเสียดายรอบหน้าค่อยเอาใหม่ครับซาชาแม่ทัพับจับเซรีน่ายก เอาไปวางไว้วางไว้กับมุมวางไว้บนบนมุมไปหรือเปล่าดันอยู่ดันกันอยู่เอาเซรีนาเข้ามาไม่ไปเอาโดนแม่ทับออกไม่ได้ครับโดนปัดขาเจาะยางก่อนเอาแรกกันอยู่ เอาแลกทีบกันโอ้ยแลกกันไปกันมาเอาแล้วครับเซรีน่าครับจับแหวงเคพียงทิ้งจับแม่ทับขึ้นมาเหวี่ยงเข้ามุมหันหน้าออกมาครับอ้าวโคตรลายโตเวดีครับเซรีน่าวิ เซลีนาหรือเซลีนาวิลเลียมเอาชนะลัมเบิลครั้งนี้ได้โหโหยนี่คือเป็นการชนะครั้งที่สองครั้งแรกก็ ชนะแล้วก็ไปชิงแชมป์สำเร็จได้แชมป์มาดูกันว่าครั้งนี้จะทำได้ไหมบิ๊กเนมเลยครับมารอดูกันว่าเธอจะเลือกเส้นไหน